สวัสดีปีใหม่ วันนี้คนเยอะจริงๆ มาแถววัดพระแก้วศาลหลักเมือง มีแต่คนต่อแถวกันเยอะมากเลย นี่แบบกว่าจะมาถึงนะ พอดีนัดเพื่อนไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนี่ย โหย ใช้เวลามายาวนานมาก คือแบบรถติด วนอะไรก็ยากวันนี้ แต่โอเค วันนี้มาทำบุญครับ
ของคุณธรรมสามประการสำหรับ
วันนี้แบบ คนเยอะมาก แต่สังเกตได้เลยนะว่า <laughs> คนพม่าเยอะจริงๆ น่าจะเป็นแบบเขามาทำบุญน่ะ เหมือนมาไหว้พระตอนวันปีใหม่อะไรเงี้ย โอ้ก็มีคนไทยบ้างนะ แต่ เดินเดินเดินมีแต่คนพม่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอ่ะเยอะมากวันนี้ ถนนเส้นนี้โล่งนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตรงแถวสนามหลวงเนี่ยโห คนจะเยอะมากเลย คนก็เดินกันไปเดินกันมากันเยอะนะครับ เข้าใจว่าไหว้พระเสร็จแล้วก็น่าจะไปหาที่กินข้าว ที่เดินที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ตามสไตล์วันปีใหม่วันหยุดอ่ะเนาะ คนเยอะมากเลยจ้า ไม่สามารถเดินบนฟุตบาทได้ ต้องเดินข้างล่าง นี่ดูดิ คนต่อคิวกันอะ แบบนี้เลยอะ เส้นนี้เป็นเส้นที่คนเดินก็แบบคนไม่เยอะมาก อ้อยเดินสบายนะเส้นนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นท่าเตียนอะโหย คนเพียบเลย